ห้องปล่อยเช่า Centrio นะคะ ชั้น แปด วิว โซนตะวันตกนะคะ วิวภูเขานะคะ อันนี้คือเป็นบรรยากาศตอนกลางคืน นี่ค่ะ บรรยากาศข้างนอก ดูก่อน วิวกลางคืน จะมองไม่เห็นอยู่แล้ว เพราะมันมืด แต่ก็จะให้ดูว่ากลางคืนเป็นยังไง ห้องนี้ก็คือเย็น ไม่เปิดแอร์ก็อยู่ได้แล้ว เวลานี้เนาะ เลิศมาก นี่คือห้องปล่อยเช่านะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยค่ะ ปล่อยเช่านะตอนนี้ราคาอยู่ที่เดือนละ หกพัน มีครบทุกอย่าง ค่ะ อันนี้คือเครื่องซักผ้า ค่ะ